เมื่อเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะผ่านจุดสูงสุด และ FED จะเริ่มถอนสภาพคล่อง เราควรมีการลงทุนอย่างไร ติดตามได้ที่คลิปนี้ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการลงทุนในตลาดทุนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่เราต้องคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะนักลงทุนเนี่ยก็มักจะซื้อขายตามข้อมูลแล้วก็แนวโน้มของเศรษฐกิจในอนาคตนะคะ มันก็จะสอดคล้องกับคำพูดติดหูของเรานะคะว่าตลาดเนี่ยมักรับรู้ราคาไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการลงทุนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คงไม่แตกต่างกันนะคะ หากเราย้อนกลับไปในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาพันธบัตรรัฐบาล และราคาหุ้นกลุ่มเติบโตสูงเนี่ยมีการปรับตัวลงนะคะ จากความกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อสหรัฐจะเร่งตัวขึ้น จนอาจจะกดดันให้ FED หรือทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาด เพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจสหรัฐลงนะคะ อย่างไรก็ดีล่าสุดตลาดก็เริ่มคลายความกังวลในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นได้จากราคาพันธบัตรรัฐบาลและราคาของหุ้นกลุ่มเติบโตสูงเนี่ยที่เริ่มปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ เพราะตลาดเริ่มเข้าใจแล้วว่าอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ทีนี้นะคะคำถามสำคัญก็คือถ้ามองไปในอนาคตเนี่ยมันจะมีความกังวลใหม่อะไรที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับตลาดในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ โดยมุมมองของเราเนี่ยก็มี สอง ปัจจัยด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่กำลังจะผ่านจุดพีคไปนะคะ และก็จะเติบโตในอัตราที่ช้าลง ข้อที่สองก็คือเรื่องของการที่ FED หรือทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการเริ่มถอนสภาพคล่องออกจากระบบค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เป็นจุดพีคหรือจุดสูงสุดนะคะ โดยเฉพาะในไตรมาสสองนี้นะคะ จาก Bloomberg Consensus นะคะก็มีการคาดการณ์ จี ดี พี สหรัฐในไตรมาสสองเนี่ยจะเติบโตสูงถึง สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งแปลว่าในไตรมาสถัดๆไปเนี่ยอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็จะเริ่มชะลอตัวลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ สอดคล้องกับตัวเลขดัชนีที่เป็น leading indicator นะคะ ตัวเลขหนึ่งสำคัญที่ตลาดค่อนข้างที่จะจับตามองเนี่ยก็คือดัชนี ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะคะ ซึ่งเป็นดัชนีที่ชี้วัดภาคการผลิตรายเดือนนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับแนวโน้ม จี ดี พี สหรัฐในอนาคตค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าการที่ จี ดี พี สหรัฐจะประกาศออกมาทีเนี่ยมันก็ต้องใช้เป็นรายไตรมาสนะคะ แต่ตัวเลขเนี่ยจะมีการรายรายงานทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นความแลกของข้อมูลเนี่ยจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ โดยดัชนีตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ล่าสุดนะคะ ก็ มีการปรับตัวลงชะลอตัวลงนะคะในเดือนเมษายนแล้วก็พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ไปแตะจุดสูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปีเนี่ยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะจากข้อมูลในอดีตนะคะก็จะพบว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมักมีความผันผวนที่สูงขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มในการปรับตัวลงนะคะหลังจากที่ดัชนี ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วค่ะ แม้ว่าเฟดนะคะจะมีการออกมายืนยันแล้วก็สื่อสารกับตลาดตลอดเวลานะคะว่าจะไม่เร่งรีบในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายและก็จะคงดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยไว้ที่ระดับปัจจุบันเนี่ยไปจนถึงอย่างน้อยปี สองพันยี่สิบสาม นะคะแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่าเฟดเนี่ยมีการถอนสภาพคล่องออกจากระบบบ้างเป็นบางส่วนนะคะเช่นการเพิ่มเพดานวงเงินนะคะที่สถาบันการเงินเนี่ยสามารถฝากไว้กับธนาคารกลางได้จาก สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น แปดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีการขายพันธบัตรรัฐบาลนะคะออกจากตลาดเงินเพื่อดึงเงินออกจากระบบนะคะเอ่อเป็นมูลค่าราวๆ ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะคะ ก็เช่นเดียวกับฝั่งของสหรัฐนะคะประเทศอื่นๆที่สามารถแจกจ่ายวัคซีนได้อย่างรวดเร็วเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็ต่างเริ่มออกมาส่งสัญญาณที่จะถอนสภาพคล่องกันบ้างแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นทางธนาคารกลางแคนาดานะคะแล้วก็ทางธนาคารกลางอังกฤษนะคะที่ออกมาประกาศว่าจะลดปริมาณการซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะแล้วก็ส่งสัญญาณที่จะอาจจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในเร็วๆนี้ค่ะ ท่ามกลางความกังวลสองข้อที่ได้พูดไปแล้วนะคะจริงๆเราก็มองว่าตลาดเนี่ยยังมีปัจจัยหนุนอยู่อีกมากนะคะที่จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นหรือยังมีอัพไซด์ต่อนะคะข้อแรกเนี่ยการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะถึงแม้ว่าจะผ่านจุดพีคหรือจุดสูงสุดในไม่ช้าแต่ว่าอัตราการเติบโตหรือการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐต่อจากนี้ก็ยังจะแข็งแกร่งอยู่อีกหลายไตรมาสนะคะจากปัจจัยหนุนเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีไบเดนนะคะรวมถึงตัวความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐเนี่ยก็ต่ำมากเช่นเดียวกันนะคะข้อที่สองการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศอื่นๆในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ถึงจุดพีคนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือประเทศเกิดใหม่ข้อที่สามนะคะแนวโน้มเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเริ่มชะลอตัวลงได้ในครึ่งปีหลังนะคะเพราะว่าจากองค์ประกอบเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากเรื่องของราคารถมือสองที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ราคาค่าโดยสารเครื่องบินที่เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งทั้งสองปัจจัยเนี้ยก็คิดว่าน่าจะไม่ยืดเยื้อในระยะยาวค่ะส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในหลายๆประเทศนะคะถึงแม้จะเร่งตัวขึ้นมาก็จริงนะคะจากราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ที่สูงขึ้นนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ยังไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับ ห้า กลยุทธ์การลงทุนที่เราแนะนำในช่วงนี้นะคะ ก็ หนึ่ง เลยเรายังคงเชื่อมั่นในการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงในหลายๆสินทรัพย์นะคะ แล้วก็กระจายลงทุนในหลายๆช่วงเวลานะคะ ข้อที่สองเนี่ยอาจจะมีการลดสัดส่วนการถือพันธบัตรรัฐบาลลงนะคะ เพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นขาขึ้นเนี่ยจะส่งผลลบต่อราคา รวมถึงตัวผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะยังต่ำมากนะคะ เพราะดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่สามารถชดเชยในแง่ของราคาพันธบัตรที่ปรับตัวลงมาได้นะคะ ข้อที่สามนะคะก็อาจจะมีการเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนในหุ้นกลุ่มการเงินนะคะ ที่จะได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจฟื้นตัว แล้วก็อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นขาขึ้นนะคะ ส่งผลให้ตัวส่วนต่างรายได้ของดอกเบี้ยสุทธิของแบงก์เนี่ยน่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะก็อาจจะมีการลงทุนในกลยุทธ์แบบ hedge fund นะคะที่สามารถมีการขาย short ดัชนีได้ ซึ่งจะสามารถช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตลงนะคะ แล้วก็สามารถทำกำไรในตลาดขาลงได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ ห้า ก็คือลงทุนในหุ้นกู้อนุพันธ์นะคะ หรือ structure note นะคะ ที่สามารถสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงที่ตลาดเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ หรือ sideway นะคะ เช่นพวก Gigo นะคะ หรือ knock in knock out note ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถติดต่อ private banker ของท่านได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ